ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย สมาชิก กลุ่มลายเสียงและก็ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิมาฟันธงหลังชั่งแล้วนะครับนะเป็นการฟันธงหลังชั่งหลังจากที่นักมวยชั่งกันเสร็จเรียบร้อยของช่องเจ็ดสีซึ่งวันนี้มีมวยเพียงรายการเดียวที่ผมจะพากนะครับนะก็พากกันช่องเจ็ดช่องเดียวส่วนช่องห้า เป็นรายการพิเศษนะครับนะเอาฝรั่งมาชกก็ไม่ได้ไปพากกันนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งช่องช่องสามสิบหกก็ยังไม่จัดเริ่มสัปดาห์หน้านะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองก็จะเดินทางไปพากที่ช่องเจ็ดเพียงช่องเดียวนะครับก็แจ้ง ให้กับทุกท่านทราบนะครับนะแล้วก็มีเรื่องที่ต้องแจ้งให้ทราบอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า รายการมวยช่องเจ็ดวันนี้จะเริ่มถ่ายทอดในเวลาบ่ายสองตรงนะก็คือร่นเวลามาสามสิบนาทีนะครับนะท่านที่อาจจะไปลุ้นไปเชียร์ก็อย่าลืมนะครับนะมวยช่องเจ็ดถ่ายทอดบ่ายสองเนื่องจากว่าเป็นรายการ ชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือแล้วนะครับนะนัดนี้ก็เลยเลื่อนเวลามาครึ่งชั่วโมงนะครับนะชกกันบ่ายสองถ่ายทอดบ่ายสองซึ่งผมเองก็ต้องรีบเดินทางไปให้ทันนะครับนะเพราะว่า วันนี้คนแน่แน่นอนนะใครเข้าไปช้านี่เดี๋ยวพอเขาเปิดให้เข้าเต็มปุ๊บเนี่ยเขาปิดประตูเลยนะจะลำบากนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเองก็จะต้องรีบเดินทางไปให้ทันเช่นกันนะครับเพราะว่ามีสมาชิกรอฟังผมอยู่หลายร้อยคนเลยนะครับ <coughs> ก็ต้องขอขอบคุณพักยักษ์เจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ พี เอ เค วาย เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมและการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยเดินเข้าตู้ดูว่าสู้เขาไม่ค่อยได้ครับนะชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะผมเองก็ภาคมวยคนเดียวทุกคู่ทุกช่องเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับวันธรรมดาไม่ได้ภาคนะครับนะมวยหู วี ไอ พี ก็ไม่ผ่านกล่องนะครับนะเพราะเครื่องก็ภาคในเวทีก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสัปดาห์ละห้าร้อยบาทรายวันวันวันละสามร้อยบาท ฟังเฉพาะวันอาทิตย์นะครับนะก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะมวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทสัปดาห์ละสามร้อยวันละสองร้อยบาทฟังเฉพาะวันอาทิตย์ก็เดือนละหกร้อยบาทแต่ถ้าฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวเป็นมวยหูผมสละเครื่องให้หนึ่งเครื่องนะเพื่อให้ท่านได้ฟังมวยหูช่องเจ็ดช่องเดียวก็คิดหนึ่งร้อยบาทนะครับนะลายเสียง วี ไอ พี ครับนะเพราะเครื่องเข้าภาคในเวทีไม่ผ่านกล่องนะจะไวกว่าลายเสียงทั่วไปสองวินาทีไวกว่ามวยหูก๊อปปี้ไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านนะครับนะไวกว่าลายเสียงก๊อปปี้แล้วก็ไวกว่าลายเสียงที่ภาคอยู่ที่บ้านนะครับนะเพราะฉะนั้นเดือนละสี่ร้อยบาทถือว่าคุ้มมากนะครับไม่ผ่านกล่องนะไวกว่าสองวินาทีก็เดือนละสี่ร้อยบาทภาคเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถติดต่อผมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สอง ศูนย์ หนึ่ง หก แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะโทรไปสมัครก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ก็โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะสมัครกันได้นะครับ ก็มาว่ากันที่ฟันธงหลังชั่งของมวยคู่ที่หนึ่งนะครับนะมวยคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงนิติกรสวนน้ำทานคีรีพัฒนาด้านของฝ่ายนวลโชคพิชิตโชติบางแสนมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์เป็นการชิงที่สามนะครับผู้ชนะได้ที่สามผู้แพ้ก็ได้ที่สี่ไปนะครับสำหรับทางด้านของนิติกร เมื่อเช้านี้ก็มาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด นะก็ถือว่ามาน้ำหนักดีครับส่วนทางด้านของฝ่ายนวลก็ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด เช่นกันนิติกรในอายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนจากกระบี่นะกระดูกมวยก็ ห้าหกสิบ ไฟปล่อยๆก็ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ปี หกเจ็ด นี้ชกไปแล้ว สี่ ครั้งนะก็ชนะ สาม แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับนะชกที่ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้ สิบห้า ครั้งน็อกคู่ชก ห้า ครั้งเป็นการน็อกภายใน สาม ยกทั้งหมดแล้วก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี่ก็ หก ครั้งชนะ ห้า ครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้ง ในยกที่สามนะครับนักมวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับวันนี้ก็ มาชิงที่สามกันนะครับสำหรับทางด้านของนิติกรก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวได้เปรียบเลยนะวันนี้นะเพราะว่าดูว่าจะได้ลอยนะครับนักทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบู๊บุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีธนปีทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะทรงมวยนี่จะแข็งแรงแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มีหมัดศอกที่ออกอันตรายมากๆเลยนะครับนะวงในก็ขวางได้สันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกเลยมีหมัดมีศอกออกเสียงสู้ก็สมองดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลโชคพิชิตโชติบางแสนปัจจุบันก็ อายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนจากเพชรบูรณ์นะครับนักกระดูกมวยก็ ห้าสิบกว่าไฟปล่อยๆ ห้าสิบห้า กิโลกรัมก็น้อยกว่าทางด้านของฝ่ายแดง เวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม ครับปี หกเจ็ด ชกไป ห้า ครั้งก็ชนะ สาม น็อกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้คะแนน สอง ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมา สิบสาม ครั้งน็อกคู่ชก สี่ ครั้งนะ แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี่ถึง เก้า ครั้งเลยนะก็ชนะน็อกคู่ชกที่ช่องเจ็ดนี่สองครั้งนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ซึ่งเป็นมวยชิงที่สามนะครับนะขึ้นไปก็ทางด้านของนิติกรซึ่งเป็นมวยซ้ายนะครับนะก็คงจะตั้งรับจับทางในช่วงต้นๆนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายนวลก็คงจะดูชั้นดูเชิงกันไปก่อนแต่เนื่องจากว่ามุรบูลเสือนั้นจะเน้นมวยที่ทรงเดินนะครับนะแล้วก็ใครเน้นออกอาวุธนะครับนะใครเดินก็จะได้เปรียบนะครับนะเรทเปิดทางด้านของนิติกรนั้นเป็นต่อในราคาที่ค่อนข้างแพงนะถ้าชกแบบตั้งใจชกกันจริงจังนี่ผมดูว่านิติกรอาวุธมวยนั้นหนักแรงกว่านะครับนะแล้วก็มีหมัดปีศอกที่อันตรายนะครับนะโดยเฉพาะเตะซ้ายนี่ถือว่าหนักแรงใช้ได้เลยนะครับนะต้นๆนะผมคิดว่าคงจะไม่ห่างนะครับนะต้นๆนี่เดี๋ยวรอตื้นๆนะครับนะรอตื้นๆนะแล้วก็มีราคาดีๆก็เข้าไปที่ด้านของ นิติกรนะผมเองก็ฟันธงหลังชั่งชอบไปที่ด้านของนิติกรสวนน้ำทานคีรีนะครับให้สัดส่วนที่จะชนะในอัตราในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างสิทธิชัยสอเดชพันธ์พัฒด้านของฝ่ายเรือศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับนะมวยคู่นี้ รูปร่างนี่ทางด้านของ สิทธิชัยนี่จะได้สูงกว่านะครับน่าจะได้สูงกว่าแล้วก็เมื่อเช้านี่ทางด้านของสิทธิชัยก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกเช่นกันนะครับนะมวยคู่นี้ก็ถือว่าน้ำหนักนี่ทางด้านของฝ่ายแดงนี่จะได้เปรียบนิดๆนะครับนะเพราะว่าอาจจะชกอยู่เวทนี้เป็นจำส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เพิ่งจะขึ้นมานะครับนะ สำหรับทางด้านของสิทธิชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยทรงมวยฝีมือบุบนเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกปีถนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยจะแข็งแกร่งคะแนนกระดูกมวยบงการผ่านมวยก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของสิทธิชัยสอเดชพันธ์ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรจากจังหวัดตรังกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสักหกเจ็ดสิบไฟซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์น้ำหนักปล่อยๆก็ หกสิบสอง กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว ห้า ครั้งนะก็ชนะ สี่ นะครับแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองในรายการมวยวันนะครับในรายการมวยไปชกมวยวันก็แพ้น็อกแล้วก็หลังจากนั้นกลับมาก็ชนะสี่ไฟต์ติดต่อกันนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ยี่สิบสอง ครั้งเคยน็อกคู่ชกสี่ครั้งนะครับนะเคยชกน็อกคู่ชกสี่ครั้งในยกที่สอง สาม สี่ และก็เคยแพ้น็อกในรายการมวยวันหนึ่งครั้งชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็สามครั้งนะครับนะก็ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองทรงมวยประเภทฝีมือเข่าในครับรู้กับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะยังเป็นรองอยู่นะส่วนมากก็วันนี้ทางมวยนี่ก็คงจะต้อง เดินนะครับนะเพราะว่ารูปร่างนี่จะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับนะ ก็ชกวงในเก่งกว่าวงนอกแต่ว่าวงนอกก็มีหมัดมีศอกที่อันตรายนะแต่อาวุธมวยนี่ถือว่ายังไม่หนักแรงเท่าไหร่นะครับนะทีต่อทีนี่ผมดูว่ายังเป็นรองในเรื่องของความหนักนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีก็แก่กว่า สาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนก็ต่ำกว่า แปด เซนจากพัทลุงนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ประมาณสัก ห้าสิบ ครั้งแล้วนะครับนะก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง สาม ครั้ง และก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของสิทธิชัยน่าจะสู้ยันห้ายกนะครับนะเพราะว่าฝ่ายน้ำเงินไม่เคยน็อกใครก็เหมือนกับว่าหลังว่างนะครับนะสามารถที่ออกอาวุธได้อย่างสบายใจไม่ต้องรอว่าคู่ชกสวนมาแล้วตัวเองจะหล่นหลับนะครับนะเพราะอาวุธบททางด้านของ ศักดิ์เล็กนั้นไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับนะกระดูกมวยนี่ชกมาเป็นร้อยนะครับปล่อยๆนี่หกสิบกิโลกรัมก็น้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงสองกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะปีหกเจ็ดนี่ชกไปห้าครั้งก็ชนะสามแล้วก็แพ้สองครั้งครับชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสามครั้งนะก็เคย ชนะคะแนนหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดหนึ่งครั้งในยกที่สามด้วยนะครับนะสำนักของศักดิ์เล็กนี่เคยแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดมาแล้วนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นไปนี่ทางด้านของสิทธิชัยนี่จะรูปร่างได้เปรียบนะครับนะทางมวยต้นๆผมอ่านว่าทางด้านศักดิ์เล็กจะต้องออกเดินเลยนะครับน่าจะต้องเดินเลยเพราะว่าถ้าทางด้านสิทธิชัย ไม่ไม่เจ็บไม่เหนื่อยไม่หมดนี่ผมดูว่าศักดิ์เล็กนั้นจะลำบากเพราะอาวุธมวยนั้นความหนักแรงเป็นรองนะครับนะต้นๆศักดิ์เล็กก็เดินก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นศักดิ์เล็กอาจจะพลิกออกนำก่อนก็ได้นะครับนะแต่ผมเห็นว่าถ้ายืดเยื้อยาวไปในทางด้านของสิทธิชัยซึ่ง มีอาวุธมวยที่หลากหลายหนักแรงกว่าแล้วก็จังหวะไวกว่านะครับน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับ ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของสิทธิชัยสเดชพันธ์นะครับให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> คู่ที่สามครับคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของประแดงเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่พัฒด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรกิติเจี๊ยบรายมินทรามวยคู่นี้เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี่ ทางด้านของเพชรน้ำงามนี่ก็ มาลดเล็กน้อยนะครับนะส่วนทางด้านของเพชรกิตินี่ก็ลดไปจุดสี่นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับนะก็ทางด้านของเพชรน้ำงามเพชรน้ำงามก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะแม้ว่าเพชรน้ำงามจะสูงแล้วแต่ว่าคู่นี้ก็เหมือนเสาโทรเลขมาชกกันนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในชกวงในเก่งกว่านอกนะครับนะอาวุธมวยนี่จะหนักแรงทุกลูกนะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนจากจังหวัดขอนแก่นกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยปล่อยๆหกสิบเอ็ดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีหกเจ็ดชกไปแล้วสี่ครั้งนะปีหกเจ็ดชกสี่ครั้งก็ชนะเพียงครั้งเดียวเป็นการน็อกในยกที่สามและก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่นัดล่าสุดนี่แหละแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ สามสิบห้าครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกหกครั้งในยกที่สาม สี่มากที่สุดและก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งในยกที่สองกับยกที่สี่นะครับนะการแพ้น็อกก็จะโดนหมัดแล้วก็โดนศอกนะครับ ชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็แปดครั้งนะก็ถือว่าชกช่องเจ็ดไม่เก่งเท่าไหร่นะครับนะก็แปดครั้งชนะไปเพียงสามครั้งก็เป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่และก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่เสมอสองครั้งเคยเสมอกับคู่ชกมาเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยครับวันนั้นชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะก็เป็นการไล่ตีเสมอนะครับนะหลังจากที่หมดสี่ยกนี่ตกเป็นรองประมาณสิบวันหนึ่งเลยนะมาไล่เตะขวาเตะซ้ายเพราะว่าทางด้านของคู่ชกออกมาคุมนะก็ครบยกที่เป็นต่อด้วยแต่ว่ากรรมการชูให้เสมอไปนะครับ สำหรับทางด้านของเพชรน้ำงามนี่กระดูกมวยนี่ดูว่าจะเป็นรองนะเพราะว่าเข้าเวทีเข้ามาชกที่เวทีเมืองกรุงปีหกหนึ่งนะครับนะประมาณอายุ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วถึงจะเข้ามาชกเวทีเมืองกรุงนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเงินเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราเพชรกิตินี่ก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะได้เปรียบสูงยาวกว่าเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทางไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะทางมวยวันนี้จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับนะยังไงผมคิดว่าน่าจะมีราคาออกนำก่อนรูปเกมก็คงไม่ต่างไปจากเดิมมากนักนะครับนะวงในก็ขวางหน้าสันแทงนี่ก็ถือแรงลึกเลยนะเป็นมวยที่ขยันอาวุธกว่าแล้วก็ชิงขึ้นคอคู่ชกก่อนตลอดนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทรานะครับนะซึ่งมีเซียนขาใหญ่นะ ระดับประเทศมา เขาเรียกว่ามาคุมหน้าเสือนะครับนะให้ใช้สีเสื้อนะครับนะปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่ากัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนก็สูงกว่า สอง เซนจากอุบล นะก็ชกมาก็เป็นร้อยนะครับนะซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณนะครับนะปล่อยๆนี้ หกสิบสอง กิโลกรัมก็มากกว่า หนึ่ง กิโลเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว สี่ ครั้งก็ชนะ สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งกับคู่ชกนี่แหละแล้วก็ล่าสุดในรายการใหญ่ก็แพ้คะแนนไป นะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งเคยชนะนกคู่ชก ห้า ครั้งในยกที่ สาม สี่ แล้วก็แพ้นก สี่ ครั้งในยกที่ สาม สี่ การแพ้นกนี่จะแพ้นกในช่วงต้นๆนะครับนะช่วงต้นๆที่เพิ่งเข้าเวทีเมืองกรุงมาใหม่ๆนะครับนะทางด้านของเพชรกิตินี่จะเข้าเวทีเมืองกรุงมาตั้งแต่กลางปี ห้าเก้า นะครับนะซึ่งเข้ามาตั้งแต่ตัวเองอายุประมาณ สิบห้า ปีเท่านั้นนะครับนะชกที่ช่องเจ็ดมาแล้ว สาม ครั้งก็ชนะนกหนึ่งครั้ง แพ้คะแนนหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งกับคู่ชกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของเพชรกิตินี่จะได้เปรียบรูปร่างสูงลอยกว่านะครับหน้าทางมวยนะบรรยากาศหน้าเสียเสียงเชียร์ตัวเงินอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าจะใกล้เคียงกันนะระหว่างเจี๊ยบรามอินทรานะเจี๊ยบรามอินทราก็คงจะขึ้นถอดมงคลนะ ทางมวยผมอ่านว่าเพชรกิติต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะมาเล่นเชิงไม่ได้นะครับนะเดินเข้าใส่น่าจะมีราคาออกนำก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ในยกท้ายๆนะครับนะส่วนทางด้านของเพชรงามซึ่งเป็นนักมวยที่เก่งในยกที่สี่นะต้นๆก็ไม่ขยันนะวันนี้จะมาเปลี่ยนทรงเป็นขยันผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับนะยังไงต้นๆผมคิดว่าเพชรน้ำงามก็คงจะถอยตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะ ความขยันเนี่ยจะเป็นรองและจังหวะไล่แขนมวยที่มวยที่ไม่ขยันเนี่ยเวลาเวลาไล่แขนสู้เนี่ยจะสู้มวยที่ขยันกว่าไม่ได้นะครับน้ำเงินขยันกว่า ประกอบถึงตัวปุ๊บนี่ชิงขึ้นคอเลยครับนะส่วนทางด้านของเพชรน้ำงามซึ่งเป็นมวยที่อึดอัดยืดยาดไม่ขยันนะประกอบตัวปุ๊บนี่ก็ปล่อยให้คู่ชกนี่ขึ้นคอตัวเองก็ลงเอวประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น เล่นมวยคือเข้ามวยที่ขยันก่อนนะครับนะผมเชื่อว่าน่าจะมีราคาออกตัวให้ซื้อขายออกตัวได้ก่อนนะครับนะ ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราอัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีราคาดีๆอย่าลืมออกตัวนะเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่ที่สี่ครับซึ่งเป็นรายการซึ่งเป็นการชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือนัดนี้แล้วนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเป็กปตททองทวีพัฒด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยเมื่อเช้านี้ทางด้านของเป็กก็มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ส่วนทางด้านของยอดนาทีมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด นะครับ สำหรับทางด้านของเป็กนี่เป็กนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะโดยเฉพาะลูกขวางยศเดินแทงนี่ก็ถือแรงลึกเลยนะเป็นมวยที่ข้อแขนนั้นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนหมัดโดนศอกก็มีว่าไปรวนชวนเสือซ่าได้เช่นกันนะครับสำหรับทางด้านของเป็กกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าและก็เคยชนะมาแล้วด้วยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านแป๊กปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากจังหวัดยโสธรกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับนาปล่อยๆก็ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมเดี๋ยวชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว สี่ ครั้งก็ชนะทั้ง สี่ ครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดสิ้น สิบหก ครั้งน็อกคู่ชก สาม ครั้งในยกที่ สอง สาม สี่ และก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามที่ช่องเจ็ดนี่แหละนะเป็นการแพ้น็อกแบบตัวบอลจับแพ้นะครับนะไม่ได้ทิ้งตัวนะไม่ยอมทิ้งตัวตัวบอลทนไม่ได้นะครับก็เลยจับแพ้ไปนะครับชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในห้าก็ชนะมาห้าครั้งติดต่อกันแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยซึ่งเป็นม้ามืดตัวจริงเนี่ยนะครับนะยิ่งชกยิ่งเก่งนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะได้ลอยเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวุฒิของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกปีตไหนชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะก็เป็นมวยที่มีสมองมวยดีครับวันนี้น่าจะมีการวางแผนมาดีนะครับสำหรับทางด้านของเป็กทางด้านของเป็กนี่เคยชนะคะแนนทางด้านของยอดยอดนาทีมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมหกเจ็ดนะครับนะก็ผ่านมา หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับนะทางด้านของยอดนาทีเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับนะวันนี้ผมคิดว่ารูปเกมคงไม่เหมือนเดิมนะครับนะทางด้านของเป็กเหนื่อยแน่นอนนะครับนะต้นๆผมคิดว่าคู่ขี้สูสีด้วยนะครับนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดนาทีปัจจุบันอายุ สิบหก ปีก็อ่อนกว่า สาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็สูงกว่า สาม เซนจากสุโขทัยกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก ห้าสิบ ครั้งซ้อมอยู่ที่พิษณุโลกก็ปล่อยๆ ห้าสิบสี่ เท่ากันเบียดชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว หก ครั้งก็ชนะ สี่ ครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้ สอง ครั้งแพ้กับทางด้านของคู่ชกด้วยนะครับชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็ เจ็ด ครั้งชนะ ห้า ครั้งน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งที่ช่องเจ็ดนะครับนั่นก็คือเข้ามาชกมวยรอบนั่นเองนะครับ กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนี่ก็ดูว่าจะเป็นรองทางด้านของเป็กเยอะนะแต่ว่าผมอ่านว่าวันนี้ทางด้านของยอดนาทีมีการเตรียมซ้อมที่ดีนะมวยคู่นี้ก็คงจะสู้กันอย่างห้ายกนะครับรูปเกมการชกนี่จะต้องเป็นทางด้านของเป็กที่ต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะเพราะว่าตัวเองกระดูกมวยมวยดีกว่าแล้วก็ ถอยตั้งรับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเป็กก็คงจะเดินเตะขาต่อยหมัดวงในก็คงจะจับขึงจับขวางหน้าอะไรประมาณนี้นะครับนะก็คู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาแต่สุดท้ายผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเป็กนะครับนะสุดท้ายผมอ่านว่าเป็กเป็นแชมป์นะครับฟันธงหลังชั่งชอบไปที่ด้านของเป็กปตททองทวีนะครับ คู่ที่ห้าครับนะเผื่อมีรายการมวยนกนับกันแล้วก็มีแถมคู่ที่ห้านะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเก่งกล้ายูโซฟคานต่อละงูพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินเพชรตะวันอนิตยาพรนะครับชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ทางด้านของเก่งกล้านี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ถือว่าพอใช้ได้นะครับยังไม่เก่งมากนะครับนะชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยบริการผ่านมวยก็ดูว่าจะเป็นรองนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรตะวันอนิตยาพรเนี่ยอายุสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบสามก็สูงทีเดียวนะครับนะมวยคู่นี้นี่ ในเรื่องของความสูงนี่จะเป็นทางด้านของ ทั้งคู่นี่สูงพอกันนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เท่ากันเลยนะครับนะเมื่อเช้านี้ทางด้านของเก่งกล้านี่ก็มาขาดไปจุดสี่ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มาพอดีพอดีนะครับ สำหรับทางด้านของ เพชรตะวันนี่ปล่อยๆก็ห้าสิบห้ากิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบเก้านะปีหกเจ็ดชกไปหนึ่งครั้งน็อกยกที่สองปีหกหกชกไปหนึ่งครั้งน็อกยกที่สามนะครับนะยังไม่เคยชกทุกช่องเจ็ดแต่ว่าเคยชกอยู่ที่ประมาณราชดำเนินนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยฝีมือเข่าในครับดูกันได้เก็บการวุฒิของชกนี่ทำได้ดีกว่าชกวงในเก่งกว่าวงนอกขวาในสันแรงนี่แรงลึกเลยนะมีหมัดมีศอกออกสู้ก็สมองดีหัวจิตหัวใจก็ถือร้อยเปอร์เซ็นต์กระดูกมวยเวทีเมืองกรุงดูว่าจะดีกว่านะครับนะฟันธงหลังชั่งคู่ที่ห้าชอบไปที่ด้านของเพชรตะวันอ่อนนิตยาพรนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งห้าคู่ครับสำหรับรายการฟันธงหลังชั่งช่องเจ็ดในวันนี้นะครับนะผมมีเวลาเพราะว่ามีมวยช่องเจ็ดช่องเดียวมีเวลาฟันธงหลังชั่งมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับนะผิดถูกแบบไหนอย่างไรก็ว่ากันไปแต่ว่าข้อมูลมวยก่อนชกท่านได้ฟังผมแล้วท่านเดินเข้าไปตู้การันตีว่าข้อมูลมวยก่อนชกไม่เป็นสองรองใครในสยามอย่างแน่นอนนะครับนะขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ